ถ้าคุณอยากได้จอคอมที่ฟังก์ชันครบทั้งเล่นเกม ทั้งทำงาน และก็ดูหนังไปด้วยในราคาที่คุณจับต้องได้ เราขอแนะนำ EX2710S จอคอมสเปคครบพร้อมระบบ HDRI คมชัดเต็มรูปแบบเต็มเต็มตา หาซื้อได้ตามร้านคอมทั่วไปนะครับ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอดมิน AK ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวจอกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้า EX2710S นะครับ ตัวนี้เป็นจอ 27 นิ้วนะครับคราวที่แล้วเรารีวิวเจ้า EX3415R นะครับ ซึ่งเป็นจอ HDRI แต่ว่าเป็นจอกว้างขนาด 34 นิ้ว ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันใหญ่ไปไหม ราคาอาจจะดูแบบนะ เกินกำลังทรัพย์ไปนิดนึง แต่เจ้าตัวนี้นะครับ EX2710S เนี่ย ราคาก็จะเรียกว่าให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆ ก็ถูกยกยอดมาจาก EX3415R มาใส่ไว้ในนี้เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าข้างในเจ้าตัวเนี้ยมันมีอะไรดีและมีอะไรเจ๋งบ้างครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย
อันนี้เราจะมาดูสเปคกันแบบทางการของ BenQ Mobiuz EX2710S นะครับ ขนาด 27 นิ้วตัวนี้กันนะครับ ขอบเขตสี sRGB เนี่ยมาถึง 99% ครับ มีฟีเจอร์ HDRI ที่ทำให้ภาพอิ่มตัวครับ สีสันสมจริงมากนะครับผม แล้วก็มีการแยกวัตถุในที่มืดที่ทำให้มีมิติมากขึ้น แล้วก็สมจริงมากขึ้นนะครับผม ซึ่งมันเหนือกว่า HDR แบบปกติทั้งเล่นเกมและดูหนังนะครับผม มีลำโพงในตัวระบบเสียง Trevolo 2.5 วัตต์ 2 ตัวนะครับผม เป็นลำโพงที่เรียกว่าใส่มาเนี่ย built in ออกมาทำให้จอตัวเนี้ยมีเสียงที่ดีขึ้นกว่าจอปกติทั่วไปนะครับนอกจากนี้นะครับยังรองรับฟีเจอร์ FreeSync และมีฟีเจอร์ถนอมสายตา Eye Care ตัวจอสีสดเล่นสบายตามากนะครับ
ความพิเศษหนึ่งนะครับสำหรับจอนี้เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ จอตัวนี้หมุนซ้าย หมุนขวา <laughs> นี่ครับ อันนี้ขึ้นสุดแล้วนะ เดี๋ยวรู้มันลงสุดเท่าไหร่นะฟืบนี่ครับ แทบชิดติดโต๊ะเลยนะครับ ขาตั้งเป็นเหล็กทรงสามเหลี่ยม แล้วก็ตัดด้วยแผงลายสีส้มดู sport gamer ขึ้นมาทันทีเลยนะครับเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากนี่ครับ อีกทีอีกทีนี่ครับผมชอบมากนะเวลาผมนั่งเล่นเกมเนี่ยบางทีผมก็อยากจะแบบเอกเขนกนอนพิงหลังเอื่อยๆบนเก้าอี้เกมเมอร์ของผมบ้างนะแล้วก็นี่ครับงัดขึ้นนี่งัดขึ้นได้ขนาดนี้เลยนะฮะแล้วงัดลงนี่ครับประมาณนี้แต่จอเป็นจอแบบเป็นจอแบนปกตินะไม่ใช่จอโค้ง curve นะประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็จะมา test กับ PlayStation 4 นะครับ MetalBridges เราเล่นเกมบนคอนโซลเป็นหลักนะครับ จะไม่ค่อยได้แตะ PC เท่าไหร่ นานๆ จะแตะสักทีนึง แต่ก็นะ เรามาดูกันก่อนว่าให้ resolution และค่าความละเอียดสีเท่าไหร่ใน PlayStation 4 นะ อ่ะ เรามาดูกันที่นี่ก่อนเลย Sound and Screen นะ แล้วไปดูที่ Video Output Setting นะครับ นี่เราปรับกันที่ Resolution นี่รองรับนี่เลย YUV 420อ่ะ หลายคนงง YUV 420 มันดีกว่า RGB ตรงไหน มันเป็นเรื่องของค่าแสงและค่าสีครับผม อัตราส่วนสีเอ้ย อัตราส่วนแสงอยู่ที่ 4 ต่อ 2 ต่อ 0 แสงกับสีเนี่ยมันจะให้ไม่เกี่ยวกับความละเอียดนะ แต่จะให้ค่าสีที่คมชัดสวยงามขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วกัน อธิบายแบบคร่าวๆไปเร็วๆนะ เราไอเขาเรียกว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ย เดี๋ยวไปหาดูเอาใน Google แล้วกันนะ แต่อธิบายคร่าวๆคือ YUV 420 เนี่ย สีมันดีกว่า RGB แน่นอน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ทีนี้เรามาดูที่HDR เนี่ย มันปรับ auto อยู่แล้ว เพราะว่าเกมบางเกมอย่าง Far Cry 6 เนี่ย เวลาเราเข้าเกมปุ๊บ มันดีดเป็นHDR ให้เลยนะครับผม เราไม่ต้องไป adjust อะไรเพิ่มเติมแล้ว นี่ครับ Resolution ที่ตัวเครื่องสามารถ output ออกมาให้คุณได้คือ 3840คูณ2160 60 Hz แล้วก็นี่เลยครับ เมื่อไม่ใช้ HDR ก็จะรันที่ 50 Hz กับ 60 Hz เมื่อใช้ HDR ก็จะรันที่ 50 Hz กับ 60 Hz เหมือนเดิมนะฮะ ก็แทบไม่ต่างกันนะ นี่ครับ Color Format YUV 420 HDR นะ อ่ะ ทีนี้เราเข้า Far Cry แล้วมานั่งเล่นกัน นี่เราเข้าเกมแล้ว นี่เลย ปืน detail มาครบเลยนะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันได้แค่ 30 frame rate นะ เพราะว่าเกมนี้มันถูกล็อกสเปคไว้ มันไม่เหมือนเล่นบน Xbox One Xbox Series แล้วก็ PC นะที่รันได้ 60 frame rate แล้วก็ดันไปถึง 4K อันเนี้ย PS4 มันให้คุณได้เท่านี้แหละ อันนี้ PS4 Pro ด้วยนะ แต่สีสันนี่ยังสวยงามบาดจิตบาดใจอยู่นะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย เห็นนะดูที่ปืนนะ นี่แสงเงาปุ๊บ detail ปืนยังอยู่นะ ลากหัวคมๆดูความ contrast ระหว่างตัวหน้าตึกกับตัวข้างในเนี่ย detail ไม่หายเห็นไหมหน้าต่างยังอยู่ครบเลยนี่ฮะซูมให้ดูเลย สีดำเหมือนกัน แต่ว่าสีดำเนี่ยมันเป็นซี่กงของไม้เห็นนะยังอยู่นะ ครบเลยเนี่ยที่แจ้งกับที่ร่มนะ detail มันยังอยู่ครบนี่ครับนี่ก็เช่นกันเห็นไหมเสาแต่ละต้นมันจะมี detail ของมันอยู่ แล้วทีเนี้ยเมื่อโดนเงา ถ้าเป็นจอปกติอ่ะสีมันจะถูกถมด้วยสีดำแล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็น แต่เนี้ยคือเขาแยก layer ให้เลย พาไปลุยป้อมศัตรูกันดีกว่า และด้วยค่า response time ที่มีเพียง1 millisecond นะครับ ก็เมื่อกี้ก็โชว์ไปเลย ยิง 3 ตัว คมๆไปนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะศัตรูอยู่ในที่มืด หมาด้วย เห็นไหมเราเห็นหมาด้วย เห็นป่ะ อันเนี้ยศัตรูไม่มีแถบ HP ให้เห็นนะ แต่เรายังเห็นอยู่ อันนี้ก็จะเป็น Resident Evil Village นะ ฉากช่วงท้ายๆของเรื่องแล้ว ก็จะเป็นฉากในโรงงานนะ มันก็จะมีความมืดนี่มีซีนมืดๆหน่อย แล้วก็ มีเรื่องของแสงเข้ามานะ อันนี้ 60 frame rate นะ ตัวเกมให้มา แล้วก็เป็น HDR ด้วย เนี่ย detail ของตึกของท่อน้ำเนี่ยเห็นไหม ไม่มีอะไรดูกันแล้ว ดูท่อน้ำเนี่ย ดูก้อนอิฐ โอ้ สวยงามมาก นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางโถงก่อนที่เราจะไปบวกกับไอเซนเบิร์กนะ ตัวบอสของเรื่อง ก็เนี่ยครับ มันจะมี detail ของโซ่เสาค้ำสายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราใช้จอปกติทั่วไปเราจะไม่เห็น detail ในส่วนนี้เลยนะ อันเนี้ยคือคุณได้เห็นเลย มีตะแกรงเนี่ยเห็นไหมตะแกรงซี่ๆเนี่ยคุณก็จะเห็น เนี่ยรอยเปื้อนของคราบสนิม detail ต่างๆ ครบเลย นี่ฮะโอ้ Transformer นะฮะ เนี่ยฮะดูสะเก็ดไฟนะ โอ้ อันนี้ก็ต้องชื่นชมในส่วนของ Engine จากทาง Capcom ด้วยนะ ที่ใช้ Re-Engine มานะครับ แล้วนำมาปรับใช้กับ PlayStation ได้อย่างเหมาะสมมาก และยิ่งมาเจอจอ EX 2710S ด้วยนี่ โอ้โห บอกเลยว่า มันบันเทิงครับ นี่สะใจ แรกๆ เหมือนเล่นเกมสยองขวัญนะ Resident Evil ภาคเนี้ย หลังๆ นี่เหมือนเล่น Transformer แล้วเนี่ย และเราก็สู้กับไอ้พวกนี้ไปก่อน โอวาลิดาจบเพียงเท่านี้แล้ว ประมาณนี้ครับผมนี่ฮะ แสงไฟมาเต็มนะควันควร พุ่งพล่านพุ่ม อันนี้เรา test กับภาพยนตร์เรื่อง Interstellar นะจาก Apple TV นะ อันนี้จะเป็นไฟล์ขนาด 4K นะ อันนี้ได้มาตอนลดราคาไง <laughs> ก็เลยซื้อดองไว้แล้วก็มานั่งดูกัน
มีเพื่อนที่บ้าน
ก็ detail เก็บครบเหมือนเดิมนะ
แต่มีเพื่อนในครอบครัว ผมก็รับรองได้เลยว่า ความโหยหาอยากอยู่กับคนอื่นๆมันแรง
เพราะว่า เนี่ยเก็บ detail ครบเลย 4K HDR นี่ครับ
ความรู้สึก
แล้วไปยิ่งเป็น HDRI จากทาง BenQ ด้วยเนี่ย
เป็นรากเหง้าที่
ก็ยิ่งทำให้เก็บรายละเอียดค่อนข้างครบเลยนี่เนี่ย
ทำให้เราเป็นมนุษย์ บนโลกไม่ได้ง่ายๆหรอก
รอยเสื้อรอยอะไรเนี่ย ต่อให้เป็นสีดำเราก็ยังเห็นอยู่นะ เนี่ยลายผ้าลายอะไรอยู่ครบเลย นะ คือหนังเรื่อง Interstellar มันถ่ายด้วยฟิล์มไง แล้วทีเนี้ยมันเก็บ detail องค์ประกอบของรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนเลย
หนึ่งคือแลบของแบรนด์สองให้เป็นที่พักพอมาดุลลงพื้นในคนเคลื่อนย้าย ผมพาคุณไปจอดที่โพรฟได้ แต่ผมว่าสภาพแวดล้อมยังไม่นิ่ง รอก่อนดีกว่านะ เฮสจะนำไปพร้อมอุปกรณ์การผลิตน้ำนะ ผมอยากตั้งค่ายก่อนที่จะมืดนะ
เรา test กับภาพยนตร์ของเสด็จพ่อโนแลนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ Tenet นะฮะสีสัน เนี่ยสีดำก็จริงแต่ว่ามีการแบ่งระดับของสีดำเนี่ยเราจะได้เห็น detail ว่าต่อให้อยู่ในที่มืดเราก็รู้สึกว่ามันไม่จมนะ ดูไม่รู้ว่าดูใน จอคอมหรือจอที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยจะเห็นไหมแต่ผมเนี่ยตอนนี้อยู่หน้างานเนี่ยอยู่หน้าจอเนี่ยเห็นชัดเลยนะมีการแบ่งชั้นแบ่งชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะอันนี้คุณก็ต้องไปดูเองนะว่า คุณเห็นอะไรในความดำของการแบ่ง layer นี้ไหมที่หน้าร้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะเขาอาจจะมีจอตัวเนี้ยไว้ test ให้คุณได้ดูกันคุณก็ไปเลือกชมดูได้นะของแบบเนี้ยต้องไปดูด้วยตาตัวเองนะอันนี้ test กับแอนิเมชันจากทางพิกซ่านะลูก้าใช่ไหม นี่เลย ก้อนกรวดนี่อุ้ย โอ้ HDRI นะครับ ขับให้ภาพอนิเมะดูมีมิติมากขึ้นนะมี detail มากขึ้น
Feels like it's still there.
Yeah, that's called Phantom Tail. You'll get used to it. Right.
สีเขียวก็จะสด
Walking.
ขึ้นอย่างเห็นได้
Don't worry, you're in luck.
ชัดเลย
I basically
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า EX2710S นะครับเป็นจอที่เอาสิ่งที่ดีงามของ EX3415R มาย่อขนาดลงนะครับเป็นจอ 27 นิ้ว แล้วก็ปรับราคาให้เกมเมอร์ได้เข้าถึงง่ายนะครับผม สำหรับเกมเมอร์ที่บอกว่าอาจจะสู้ราคาของ EX3415R ไม่ไหวนะครับแล้วก็พื้นที่ที่ใช้เยอะนะครับเพราะว่าจอ 3415R มันเป็นจอ wide screen นะครับ 21:9 แต่ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นจอ 27 นิ้วธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าอัดไปด้วยฟังก์ชันแสงสีเสียงครบถ้วนนะครับผมนี่ detail มาเต็มเลยนี่ เนี่ยคุณแยกออกไหมเนี่ยมีตัวแมลงมีตัวใบไม้เนี่ยนะครับผมแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเสียงนะครับต้องยอมรับก่อนว่าเสียงของ EX2710S อาจจะสู้ EX3415R ที่เราเคยรีวิวไปไม่ได้เพราะว่าตัวนั้นจะใช้ลำโพง 5 วัตต์ 2 ตัว และมีซับวูเฟอร์เสียงเบสออกกระหึ่มแต่ตัวนี้นะครับผมเป็นลำโพง 2 วัตต์ 2 ตัวนะครับผมมันก็จะเสียงก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ก็จะมีการชดเชยด้วยการใช้โหมด Equalizer ต่างๆได้แก่โหมด First Person โหมด Cinema และโหมดใช้งานทั่วไปนะครับผมประมาณนี้นะโดยรวมของเจ้าจอตัวนี้นะใครที่สนใจนะครับ เดินไปที่ร้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไปแล้วบอกว่าเอา BenQ รุ่น Mobiuz EX 2710S นะครับผม ร้านก็จะจัดนี่เลย สวยๆ มาให้คุณได้ไปเล่นกันที่บ้านนะฮะ สวยงามมาก แต่ผมนี่ติดใจเดี๋ยวผมต้องโดนเองละนะครับผม โดยรวมก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับ คลิปต่อไปเราจะมารีวิวอะไรงั้น กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ให้ดี แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอผ่านไปก่อนนะครับ อย่าลืม EX 2710S ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆมิตรรักทุกท่านด้วยนะจ๊ะ โอเคไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย